อันยองค่ะเพื่อนชาวยูทูบทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทั้งหมด สี่ซองสองกล่องนะคะ รวมทั้งหมดเป็น หก พัสดุนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เออจริงๆนะคะ มีพัสดุหนึ่งมาก่อนหน้านี้ แต่ว่า เราแกะดูไปแล้วนะคะ เพราะว่า คือเราสั่งเป็นโปสเตอร์กับการ์ดมา แต่ว่าเขาไม่ได้ดามอะไรมาให้เลยนะคะ แล้วก็กลัวของพังก็เลยแกะเช็คของนะคะ จากร้านนี้ แล้วก็คือของพังจริงๆด้วยนะคะ มาก ทำไมมีแต่ของแถมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่นะคะเป็นของแถม เป็นคุกกี้เหรอ ก็เป็นพี่โฮป เป็นพี่กินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของร้าน ใครสนใจ เข้าไปดูได้นะคะ เขาจะเปิดหานพวกของอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว เนี่ยร้านเนี้ยแพ็คดีมาก ส่วนร้านนั้นก็ของพังนะจ๊ะ ก็ส่งคืนเขา แต่คือยังดีเขายังให้แบบว่าให้เงินคืนไง บางร้านก็แบบว่าไม่รับผิดชอบของอ่ะ ก็แบบว่าเออเนี่ย ของคุณคุณก็เอาไปสิอะไรประมาณเนี้ย แต่คือร้านนี้เขาก็แบบให้เงินคืนนะ โอ้ แก <laughs> ทุกคนแกลำบากมาก มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้โปสเตอร์ใคร ถ้าได้จีมินนี่คือแบบจะดีมาก นะคะ เพราะว่าสุ่มอะไรไม่เคยได้จีมินเลย ครั้งเดียวนะคะ คือจองกุ๊กแบบว่าเห็นแบบ อย่างนั้นก็คือยังมา จีมินก็คือไม่มาเลย โอ้ยลุ้น วันนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม โอ้ยได้พี่น้ำจูน โอเค นี่นะคะ ก็คือบอกแล้วเรานกเมนตลอดนะคะ นี่นะคะ เป็นพี่น้ำจุน ก็คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราเอาไปขายต่อพาม นั่นแหละ ใครสนใจโปสเตอร์พี่น้ำจุนนะคะ บอกได้นะคะ เราขายต่อ เพราะว่าของยงกุกกับจีมินเราเก็บจะครบแล้วนะคะ เอาไม่นี่นะ เหลือไอ้นี่ เหลือแค่ของจีมินอย่างเดียวมั้งโปสเตอร์ของจงกุกเราเก็บครบแล้ว อ่าต่อไปเอาเป็นกล่องกันมั่งมั่ง มั่งมั่งเอาเป็นกล่องกันดีกว่านะคะ ผู้ส่งคนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า ในนี้เป็นอะไรนะคะ เพราะมันมารวดเดียวเลยเราก็ลืม จะแกะไงอ่ะ มันเป็นกล่องนี้ปะ อ่าใช่ กล่องแบบว่ารีไซเคิลนะคะ อืม คือของตอนนี้รุงรังมาก นี่ อันนี้คืออะไรโห ทุกคน ห่อหนามาก ขอบคุณมากนะคะที่ห่อหนาขนาดนี้ โอ้ โอ้ มีของแถม ของแถมอีกแล้วน่ารักมาก แกะเลย แกะไงอ่ะ มันจะต้องไปทางไหนก่อน อันนี้นะคะที่เราสั่งมาก็คือจะเป็นการ์ดจีมิน จากอันนี้แหละ จาก Love Yourself Tour คือเรากลัวนกจีมินมากก็เลยไปตามหาซื้อมานะคะซึ่งไม่ค่อยมีคนขายแต่พี่คนนี้เขาขายนะคะตอนแรกเขาหาแลกเป็นเจโฮปแต่ว่าพี่เขาก็ขายให้เรานะคะขอบคุณมากๆนะคะ ไปดูของแถมก่อนเป็นรูปรวม ไม่กล้าแกะอ๋ออันนี้ โปสเตอร์นะคะเป็นโปสเตอร์จากอันนี้เนี่ยแหละอืม โปสเตอร์อีกแล้ว ก็บอกแล้วว่ากลัวนกเมนก็ต้องสั่งมานะคะ นี่ เป็นโปสเตอร์อันนี้เป็นของใครมาดู นี่นะคะเป็นโปสเตอร์ของจงกุก ก็คือขาดแค่โปสเตอร์จีมินแล้ว นี่นะคะน่ารักมาก เป็นโปสเตอร์จง เป็นสติกเกอร์เหรอ ก็จะเป็นจีมินนะคะ เราไปใส่ซองมาแล้วนะ เนี่ยของจีมินอะมีดอกไม้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เป็นของแท้ของแท้จะเป็นแบบเป็นขีดผ่านเฉยๆเราว่าถ้าเกิดเอาเจ็ดคนมาต่อกันมันจะได้เป็นแบบรูป Love Yourself ไหมเป็นดอกไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ของจงกุกก็จะเป็นดอกไม้อันนี้นะคะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นโปสเตอร์นะคะสี่อันนะคะ นี้เป็นของแถมนะคะ เป็นสติกเกอร์ของแถมจาก Big Hit นะคะ แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์พี่จินนะคะ นัมจุน จองกุ๊กนะคะ แล้วก็เป็นแทนะคะ ก็วันนี้ที่ได้มาทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าเนาะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย